สวัสดีครับผมอิงมิตซูพระนครนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ กับจอนะครับด้วยระบบของ Apple CarPlay Android Auto และ MM Link นะครับวิธีขั้นตอนง่ายๆนะครับอย่างแรกเลยลูกค้าต้องโหลดแอปนะครับผมที่ชื่อว่า MM Link เข้าในเครื่องก่อนนะครับแล้วก็เตรียมอย่างที่ 2 คือสายนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำในระบบของ Apple CarPlay นะครับที่ลูกค้าต้องเตรียมเลยคือสาย Type C นะครับที่เป็นหัว Type C ของแท้นะครับเพื่อการเชื่อมต่อที่ง่ายขึ้นนะครับไปดูกันครับ ครับก็อย่างแรกนะครับก็คือ สตาร์ทรถก่อนเลย แล้วก็ต้องรอหน้าจอสักครู่หนึ่งนะครับ พอเด้งนะครับก็กดยอมรับเสร็จ ทีนี้ครับเราก็จะมากดเข้าที่หน้าจอโฮมก่อนเลยนะครับ ตอนนี้คือเรายังไม่ได้เชื่อมอะไรเลยนะครับอย่างแรกเพื่อเป็นการเช็คสายว่าแท้หรือไม่แท้นะครับโดยการเสียบ เข้าไปที่ช่อง Type C นะครับแล้วก็เสียบเข้ากับตัวโทรศัพท์ ในกรณีที่เป็นสายแท้นะครับ Apple CarPlay จะขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเด้งขึ้นนะครับเราก็จิ้มได้เลย นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของ Apple CarPlay ด้านนี้ก็จะเป็นการเปิดแมปนะครับส่วนด้านนี้จะเป็นการเปิด YouTube นะครับผม พอเสร็จใช่ไหมครับต่อไปนะครับจะเป็นการเชื่อมของ MM Link นะครับตัวนี้ก็จะมีขั้นตอนที่ละเอียดนิดนึงนะครับเราต้องดึงสายออกก่อน เพื่อให้กลับมาสู่หน้าจอหลักนะครับครับก่อนที่เราจะเชื่อมต่อระบบ MM Link นะครับอย่างแรกของเราคือการที่เปิดบลูทูธนะครับเชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์ให้เข้ากับตัวของหน้าจอก่อนนะครับ ดึงสายออกก่อนนะครับ เราก็ไปที่บลูทูธครับ แล้วก็ เชื่อมจากโทรศัพท์นะครับ เปิดบลูทูธแล้วกดเชื่อมต่อนะครับ พอเชื่อมต่อได้หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็กดไปที่หน้าจอโฮม ทีนี้นะครับเสียบสาย เสียบเข้าที่เครื่องเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดที่ระบบ MM Link แล้วก็เข้าไปที่ตัว MM Link ของเรานะครับ แล้วก็ กดไปตรงนี้ครับบันทึกหน้าจอ เลื่อนไปที่คำว่า MM Link นะครับ กดเริ่มถ่ายทอดสดได้เลย ก็จะใช้เวลารอสักครู่นะครับ ถ้าในกรณีที่หน้าจอยังไม่ขึ้นนะครับ ให้เราดึงสายออก และเสียบใหม่ครับ เนี่ยครับ ถ้าเชื่อมได้หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดยอมรับ อันนี้หน้าจอก็จะสะท้อนขึ้นไปนะครับ แล้วก็เข้าดูได้เลย อย่างผมจะเปิด YouTube ให้ดูนะครับ แบบนี้ ก็จะขึ้นเชื่อม แชร์เข้าไปนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการจะ ให้เป็นแนวนอนใช่ไหมครับ เราก็ต้องปรับจากโทรศัพท์นะครับ เป็นแบบนี้เลย แต่ในกรณีที่รถขับเคลื่อนอยู่นะครับ หน้าจอจะไม่ติดนะครับ แต่จะฟังได้แค่เสียงเท่านั้นครับ
สอบถามเพิ่มเติม
ถ้าสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0929820662 นะครับ หรือ ID Line nck_19 นะครับ ทิ้งไว้ล่างลิงก์เลย ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย